อยากยกให้เป็นที่หนึ่งเลยนะครับสำหรับรองเท้าแตะที่ช่วยให้คนที่มีอาการปวดรองช้ำปวดส้นเท้าน่องตึงปวดเข่ามีอาการดีขึ้น ที่พูดได้อย่างนี้เพราะว่าจุ๊บใช้เองมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับทำให้อาการปวดรองช้ำนะครับที่ส้นเท้าตรงนี้นะครับเมื่อก่อนจะเป็นรองช้ำที่ส้นเท้านะครับทำให้อาการปวดรองช้ำเนี่ยดีขึ้น หรือตอนนี้เรียกว่าแทบจะหายได้เลยนะครับนี่สำหรับใครหรือที่บ้านใครมีคุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุนะครับที่มีอาการปวดรองช้ำปวดส้นเท้าน่องตึงปวดเข่าแนะนำรองเท้าแตะทรงหัวปิดของแบรนด์ VING รุ่น Vari-O คู่นี้เลยนะครับตัวรองเท้านะครับจะผลิตจากยาง ที พี อี สูตรเฉพาะของทางแบรนด์ VING ที่จะให้ความนุ่มเด้งสวมใส่สบายไม่ยวบไม่ย้วย และที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่มีกิจวัตรที่จำเป็นต้องยืนหรือเดินเป็นระยะเวลานานๆแนะนำให้ใส่รองเท้าของแบรนด์ VING รุ่น Vari-O คู่นี้ได้เหมือนกัน เพราะจะช่วยดูดซับแรงกระแทกนะครับไม่ว่าเราจะเดินหรือยืนเป็นระยะเวลานานๆนะฮะก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียว ใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดร้านที่สั่งมาไว้ให้มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ